สวัสดีค่ะสี่แปลงสุดท้ายของ ที่ดินจัดรายการในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะ เหลือแปลง4 5 6 7ใช่ไหมคุณสามารถ
ใช่ครับ
จะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ขายดีมากเลยคุณสามารถปิดทุกวันเลยวันละ3แปลง4แปลงนะคะ ตอนนี้เหลือ4แปลงแล้วนะคะ ที่ดินจัดโปรโมชั่น ลดราคา ปลอดดอกเบี้ย60เดือนนะคะ ตารางวาละ 1,000 เอ้ย ตารางวาละ 11,000 นะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดตอนนี้เหลือ4แปลง4 5 6 7นะคะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน ชานเมืองชานกรุงนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เหมาะมาก ชนบทน้อยๆ ถึงจะเป็นเขตของกรุงเทพนะคะ ก็ยัง เป็นที่ดินที่น่าอยู่นะคะ ไม่แออัด แต่สถานที่และบริเวณสะดวกนะคะ สาธารณูปโภคก็เพียบพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ มีชุมชนเล็กๆ อยู่ด้านหลังใกล้กับโรงเรียน เดชาไอ โรงเรียน เนี่ยค่ะโรงเรียนอะไรเอ่ย